ดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้ยายพินจะพาเพื่อนๆมาดู บอนสีโบราณอีกต้นหนึ่งเนาะที่มันสวยมากจ้ะ มันอยู่ในตับรามเกียรติ์จ้ะ หนุมานขัดสมาธิจ้ะ ทรงใบเขาจะไม่เหมือนอย่างอื่นนะจ๊ะดูนะจ๊ะ เหมือนคนนั่งขัดสมาธิเลยขัดสมาธิเห็นไหม ใบสั้นป้อม ลายใบสวยมาก สวยจริงจ้ะ ตับรามเกียรติ์เนี่ยหนุมานมันมีหลายตัวมากเลยนะยายพินเคยเสนอไปหลายตัวแล้วเนาะหนุมานประสานกาย หนุมาน ครองเมืองหนุมานเผากรุง หนุมานเข้าเฝ้าหนุมานอมพับพา แล้วก็ หนุมานถวายแหวนนี่ยังไม่มีรูปให้ดูเนาะแล้วก็หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนเนาะวันนี้ยายพินได้มา3ต้นจ้ะก็เลยอยากจะเอาไปมาให้เพื่อนๆดู ได้มาเพราะเมียหนุมานด้วยนะเมียยักษ์ด้วยนะเมียไอ้ยักษ์อะไรล่ะ ในชุดนี้ยายพินก็จำชื่อไม่ได้นะ เดี๋ยวยายพินให้ดูเนาะอันนี้คือหนุมานเข้าเฝ้านะจ๊ะเนี่ยดูความสวยของเขานะจ๊ะ อันนี้หนุมานเข้าเฝ้า อันนี้หนุมานขัดสมาธิ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งจ้ะเดี๋ยวยายพินเอามาให้ดูใกล้ๆ หนุมานจองถนนจ้ะ นี่จ้ะ หนุมานจองถนน สวยมากเลยเห็นไหม บอนสีเนี่ยเขาสมก็เป็นราชินีไม้ไทยจริงๆจ้ะใบไม้ใบค่ะแต่ละใบเขาแต่ เราลุ้นแต่ละใบแต่ละใบเนี่ยบอนต้นนึงอ่ะใช่ว่าจะมีสีเดียวกันนะจ๊ะ บอนโบราณกับบอนสมัยใหม่เนี่ยมัน จะไม่เหมือนกันจ้ะ บอนโบราณน่ะให้เขาเกิดมากี่ใบกี่ใบเขาก็จะเหมือนกันจ้ะเขาใกล้ใกล้สีจะเพี้ยนจะต่างกันกันนิดหน่อย นี่คือเสน่ห์ของบอนโบราณนะ เนี่ย ความเพี้ยนความต่างมันก็จะไม่มากเท่าไหร่แต่มันไม่ผิดไปจากกันเท่าไหร่จ้ะอันนี้คือบอนโบราณเนี่ย บอนโบราณใบเล็กยังไงใบใหญ่ก็ยังจะอย่างนั้นนะคล้ายๆใกล้เคียงกันจ้ะเพียงแต่ลายนั่นจะต่างกันเฉยๆเนี่ยเห็นไหม ต้นเล็กต้นใหญ่ใบจะใกล้เคียงกันมันจะเปลี่ยนไม่มากจ้ะ แล้วนี้ก็อีกตัวหนึ่ง อีเนี้ยขาวชมพูนี่ก็บอนโบราณจ้ะเนี่ยเห็นไหมนะ ความผิดพลาดความอะไรอะสีมันจะไม่เพี้ยนไปจากเดิมเท่าไหร่จ้ะแต่นี้เขามีแข้งมีอะไรสวยงามมากจ้ะ อันนี้คือบอนโบราณนะจ๊ะเป็นอวดอีกตัวนึงนะ อวดหนุมานไอ้นี่ หนุมานจองถนนเห็นไหม และอีนี้นางสวาหะจ้ะ นางสวาหะคือเมียยักษ์ยายพินก็ยังไม่ได้ศึกษาให้ส่องแท้ว่า นางสวาหะนี่คือเมียยักษ์ตัวไหนเนาะ คือนางสวาหะนะ นางสวาหะเมียยักษ์โอ้ยมือยายพินสั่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 น แล้วพอเสร็จแล้วยายพินจะพามันดูเนี่ยนี่ก็บอนโบราณจ้ะ อันนี้ยายพินก็ไม่รู้จักชื่อนะ นี่ก็อีกตัวหนึ่งบอนโบราณ อันนี้ยายพินจะพามาดูบอนสมัยใหม่ บอนสมัยใหม่ที่เพาะเม็ดนะ นี่คือบอนที่เพาะมาจากเม็ดเนาะ พินอยากให้ดูนะ นี่ก็คืออันนี้บอนโบราณอีกตัวหนึ่งที่เก็บ อะไรนะเดี๋ยวก่อน ยายพินจำชื่อไม่ได้ ไอ้ด่างเกยชัยหรือเปล่านี่นะ น่าจะเป็นไอ้ด่างเกยชัยจ้ะยายพินอาจจะจำผิดไปบ้างอะไรบ้างหรือจะใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะยายพิน ได้ไอ้ด่างเกยชัยมาตัวหนึ่ง ยายพินว่ายายพินมีไอ้นี่อยู่ไง มีวิมาลาอยู่แล้วก็มี ไก่ทองมีชาละวันอยู่นี่ไอ้ด่างเกยชัยนี่ก็คือจระเข้อีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ ให้ดูนะ แล้วนี้เนี่ยมาดูบอนเพาะเม็ดนะ บอนเพาะเม็ดเนี่ยสีเดิมเนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้อย่างนี้ พอมาใบนี้เปลี่ยนเลย เห็นไหม อันนี้คือบอนเพาะเม็ดนะจ๊ะ แค่นี้ เขาเหมือนกันนะ เห็นไหม สวยจริง แต่เขาเปลี่ยนแปลงได้ตลอด แต่ถ้าไม่เหมือนบอนไทย บอนไทยถ้าอยู่ยังไงก็คืออยู่อย่างนั้นเลยจ้ะ เนี่ย ใบนี้สีนี้ ดูใบใหม่สีนี้ อะไรกันล่ะเนี่ย เนาะ เดี๋ยวดูอันนี้ นี่คือบอนเพาะเม็ด บอนเพาะเม็ดนี่เขาจะยังไม่นิ่งจ้ะ อาจจะกลายหน้าได้ เปลี่ยนหน้าได้ นี่ขาว อันนี้ชมพู อันนี้แดง อันนี้ชมพู เห็นไหม เขาจะกลายได้หลายหน้า บอนเพาะเม็ดน่ะ แต่ถ้าบอนที่ว่าบอนโบราณเนี่ย ให้เขากลายยังไง เขาก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมจ้ะ จะไม่ผิดพลาดเท่าไหร่จ้ะ